ตอนนี้เราอยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผมวันนี้เราจะ มาพาชมรอบๆของวัดภูม่านฟ้ากันนะครับ ไปกันเลยนะครับผม ไป นี่คือบรรยากาศรอบๆของวัดภูม่านฟ้ากันนะครับผมนะฮะ โอ้โห ทุกอย่างเขาแกะสลักด้วยมือนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือนิดหน่อย มีรายละเอียดนะครับผมนะ รายละเอียดในการทำเวลาเขาว่าเขาจะล่างครับ ล่างแล้วก็แบบต้องล่างซ้ำแบบนี้หลายๆเสา แบบ รอบปราสาทเลยฮะ นะครับผม เขาต้องล่างเป็นหลายๆครั้ง เพื่อที่จะให้มันแบบดูมันเหมือนกันนะฮะ ข้างบนนั้นก็มีรายละเอียดสูงเหมือนกันนะครับผมเนี่ย เขาจะลากแล้วก็ยกอิฐ หินขึ้นไป เพื่อที่จะทำให้ มันเป็นแบบปราสาท โบราณนะครับผม เขาล่างไว้เยอะเลย และบางอันก็เสร็จแล้วด้วยฮะ แล้วก็จะพาชมรอบๆนะครับผม จะตรงนี้ก็จะมีประมาณสักห้า ก็ตรงไอ้พวกใหญ่ๆตรงนั้นจะมีประมาณสักสี่ สี่อันเล็กหนึ่ง ข้างในวันนี้ก็ขอไปดูก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าให้เปิดเข้าได้ยัง แต่ที่น่ารู้คือมีพระพุทธรูป พระพุทธรูป พระพุทธรูปนะครับผม หินก็จะใช้พวก ไอ้น้ำแล้วก็เลื่อยในการแกะสลัก และถัดมาที่ ตรงนี้ อะไรนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เลยขอ ดูนะฮะ เขาจะแบบขีดเส้นไว้แล้วก็ จะกำหนดว่าตรงนี้ต้องอยู่ในมุมไหน แล้วก็ต้องแกะสลักตรงไหนแล้วก็วาดนะฮะ อันนี้เขายังไม่ได้วาด เพราะยังไม่ได้เสร็จ ก็จะพาไปดูอีกแห่งอีกหลังหนึ่งไม่ใช่ อีกปราสาทหนึ่งหรือเปล่านะเขาไม่ได้ปราสาทหรือว่าไง ผมก็ไม่แน่ใจ แต่มันดูโล่งมากเลยครับ โล่งมากเลยครับเนี่ย โอ้โหโล่ง เขาทำแบบสมัยก่อน เขาเอาหินใหญ่ๆมาทำ แล้วก็มีพระพุทธรูป หลังที่สามก็มีพระพุทธรูปค่ะ กำแพงเขาก็จะ นิยมแกะสลักแบบคนสมัยก่อนครับผม เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ค่อยนิยมเอาไม้มาไม้มันพังง่าย เขาก็เลยเอาก้อนหินมาทำเป็นไอ้ที่กั้นไม่ให้โจร บุกรุกเข้า แต่เวลาปีนไม่รู้ว่าแน่ใจว่าปีนไหวไหมโจรนะ เพราะว่ากำแพงมันก็ค่อนข้างสูงอยู่ฮะ ทุกทุกที่จะปลูกต้นไม้ ก็ต้นไม้บรรยากาศที่นี่โคตรราบรื่นแล้วก็เย็นด้วยฮะ เย็น มากเลยครับผม เราก็จะ พามาดูอย่างนี้ เรียบร้อย มันก็จะมีบางส่วนที่ไม่ได้พาไป เพราะว่ามันเป็นเขตก่อสร้าง ตรงนี้ก็สร้างเสร็จแล้วบางส่วน โอ้โห มีการแกะพวก ศิลปะศิลปะโบราณ เขาก็จะร่างแล้วก็ผสมกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อแกะสลักครับ เพื่อจะทำให้มัน แบบดูดีมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเอง ส่วนใหญ่ก็แบบ สวยงามนะฮะ สวยงาม เขาสร้างกำแพง หลายๆชั้น ตรงนั้นนะข้างหลังผมมันก็จะเป็นไอ้ เงี้ยสีทองใช่ไหมฮะ อันนั้นน่ะมันจะเป็นแบบพวกเสา คุมหัวเมือง เหมือนสีเทพ แต่สีเทพเข้าไปไม่ได้ เพราะไม่มีประตู สร้างมาด้วยหินมันไม่มีประตู ทางเข้าเขาน่าจะหาไม่เจอมั้ง อันนี้ก็เข้าไปใน อะไรไม่รู้ <laughs> อย่า โอ้ พระเจ้า ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่วาง พระพุทธรูปตามหัวเมืองนะคะ แล้วก็เราจะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพระพุทธรูปนะครับผม เป็นของแบบ เอาไว้วางพระพุทธรูป ตาม ห้องห้องห้องแต่ละ อันนะครับผม อันนี้ก็อยู่ภายในกำแพงนะฮะ ตามห้องโถงก็จะพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน หินที่เขาแบบเป็นหินทรายมาแกะสลักแล้วก็มา ทุบๆ ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือขั้นตอนเก็บรายละเอียด เขาต้องทำให้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีการวาดนะ มีการร่างไว้ แต่ยังทำไม่เสร็จ น่าจะยากเกินหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพระพุทธรูปเหมือนเดิมนะคะ บางที่ก็อาจจะวางหิน ไว้ อันนี้ฮะ นะหินนั่นแหละ เสร็จเรียบร้อย บางที่ก็อาจจะเสร็จ บางที่ก็อาจจะเหลือไว้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบ้าง ค่ะ ส่วนนี้ก็ เป็นพวก งานเก็บ อันนี้ ตรงนี้น่าจะมีการเก็บแบบพวกวาดรูปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ตรงนี้เขาไว้ใส่อะไรก็ไม่รู้ใส่ใบเลย ตรงระฆังตรงนู้นก็ น่าสนใจ ก็ไปตีระฆังแล้ว อี พี หนึ่งฮะ รถเคน นู่นรถเคน รถเคนมันกำลังยกหินอยู่ แล้วก็ตีระฆัง ตามแนวพวกเนี้ย มันโล่งๆ มันควรสร้างไอ้อันนั้นเหมือนตรงนั้นนะฮะ นะ มันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาหินคล้ายๆกับอาวุธของหนุมานนะ หนุมานที่คนแสดงไม่ใช่ ไอ้อันนี้ มันก็ค่อนข้างจะมีหลายๆสวนเลย บางสวนก็อาจจะมีความลึกลับ ก็มีพระพุทธรูป มีระฆัง แล้วก็มีการแกะสลักหิน ปกติเขาจะมีทางขึ้นให้อยู่แล้ว พระพุทธรูป ไม่รู้ว่า คืออะไร แต่เรียกพระพุทธรูปไปเฉย อันนี้ก็ อี พี หนึ่งมาสำรวจแล้ว แต่สำรวจยังไม่ครบถ้วน อันนี้ก็จะพา ไปสำรวจในที่เดิม ไหนดูดิ มีร่องรอยการแกะสลักด้วย การแกะสลักด้วยมือ เขาก็จะมีพวก ต่อเติมนิดๆหน่อยๆ ทำสวนแบบสไตล์สมัยก่อน ก็ จะ เป็นสวนที่เรียบง่าย ร่มเย็น นะฮะ ตรงนี้ก็ หลวงปู่หลวงปู่ทวด ครับผม แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย วัดไอ้อันนี้ วัดภูม่านฟ้ามีคาเฟ่ด้วย ส่วนใหญ่วัดที่ดังๆก็จะมีคาเฟ่ อันนี้ก็เป็นที่ ปฏิบัติธรรมของหลวง พ่อนะฮะ ตรงข้างนั้นก็จะเป็นสวน ก็จะพาไปดูสวนอีกแห่งหนึ่งนะครับผม นะหิน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหินเหลี่ยมๆ หินเหลี่ยมตัดด้วย น้ำ น้ำ เอาน้ำตัด นะฮะ ศิลปะเขาก็จะเอาแบบคล้ายๆกับศิลปะในพิพิธภัณฑ์ แต่อันนี้สวยเลย สวยเลยนะ เห็นพวกนี้ เออมันก็จะดูแบบ ซับซ้อนเรียบง่าย อันนี้แกะสลักเพื่อเป็นที่นั่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่เหมือนโต๊ะเลยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนศิลปะ ศิลปะผสมกับยุโรปด้วยมั้ง ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่ามันคล้ายๆกับของยุโรปมากเลย ส่วนต้นไม้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่เขาปลูกเอง ซื้อมาด้วย ซื้อมาแล้วปลูกเองยังงงเลย งงกับคำพูดเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่ เราได้ ทำการสำรวจอยู่ ส่วนอีกหลายๆสวนแล้วก็ ไปดูใน อันนี้ต่อไปนะครับผม แล้วก็ จะทำแบบหลายๆคลิปหน่อย เพราะว่าพื้นที่กว้าง จริง